เอาส้มตำก็ต้อง ถั่วหมดพอดีเลย ไม่ต้องถ่ายหน้าคุณนะ
ไม่มีหน้า ถ่ายหน้าคนขายมันก็ไม่น่ากินดิมันต้องถ่ายในครก
โอ๊ยแกว่าฉันไม่สวยเหรอ โอ้ย อันก็หมด ปิดร้านได้
ที่ใส่ครกแบบนี้ดีมากโห
ฮะ
เยอะมาก ป๊าด